เทรนด์หินเสริมดวงปี 2022 สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ พบกันอีกแล้วกับเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับหินค่ะนะคะ เป็นหินสีหินมงคลหินนำโชคหินบำบัดทั้งหลายนี่แหละนะคะ และคลิปนี้ค่ะ อาจารย์ก็จะมาแนะนำหินที่เสริมดวงสำหรับปี 2022 นะคะ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าหินเนี่ยนะคะมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว หินสีในโลกนี้เนี่ยนะคะมีนับเป็นพันชนิดเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับอาจารย์เนี่ยอาจารย์สะสมหินมานานนะคะโดยส่วนตัวตัวเองก็จะมีหินที่เรารักเราชอบอยู่นะคะถึงจะหลายชนิดเนี่ยแต่ก็อย่างเช่นอาจารย์จะชอบลาพิสลาซูรีคือชอบลาพิสมาหลายปีนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็น rose quartz มาดากัสการ์นะคะแล้วก็จะเป็น auralite 23 แล้วก็ charoite นะคะที่ตัวเองชอบเนี่ยนะคะอันนี้จะใส่บ่อยใส่ติดตัวตลอดเวลาเลยนะคะแต่ช่วงนี้ค่ะช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกา2021 มาเนี่ยส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะใส่หินที่เป็นสีฟ้านะคะสีฟ้าอันนี้นะคะอันนี้เป็นอความารีนเนี่ยนะคะแล้วก็ใส่สีชมพูที่ไม่ใช่ rose quartz มาดากัสการ์นะคะอันนี้เป็นคันไซต์นะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่ามันแล้วแต่อารมณ์ช่วงไหนที่เราอยากจะใส่นะคะแต่เทรนด์หินเนี่ยเขาก็มีตามเทรนด์ของเขาอะนะคะแต่ละปีมันก็จะเปลี่ยนไปอาจารย์เนี่ย ไปค้นข้อมูลมาจากหลายๆเว็บไซต์นะคะที่เป็นเว็บไซต์ที่ เราศึกษาหาข้อมูลถือว่าเป็นพันธมิตรกันเลยทีเดียวนะคะในแต่ละปีเนี่ย เขาก็จะมีเทรนด์หินนะคะบางเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะแยกเป็น ฤดูกาลด้วยนะว่าฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูใบไม้ร่วง จะใส่หินอะไรจะใส่เครื่องประดับชนิดไหนนะคะ แล้วเราก็เอามาประมวลผลเนี่ยนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อเข้าหลายๆเว็บไซต์เนี่ย บางอันนะคะเขาก็จะเขียนเอาไว้อย่างเช่น มีอันนึงเขาก็จะทำเรื่อง เกี่ยวกับฤดูกาลไปเลยนะคะว่าสปริง 2022 จะใช้หินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสปริง 2022 เป็น Jewelry Trend นะคะหรือว่าจะเป็น Jewelry Trends for 2022 แล้วก็จะยังมีอย่างเช่น 2022 Top Jewelry Trends are here อะไรแบบนี้หรือว่าเขาก็จะบอกเรื่องว่าอะไรที่เราควรที่จะ invest เอาไว้คือลงทุนเก็บเอาไว้ในปี 2022 เป็นพวก จิวเวลรี่ ต่างๆนะคะ และอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็จะเป็นพวก Shape รูปทรงไหนล่ะที่จะเหมาะสำหรับปี 2022 นะคะก่อนจะไปทำความรู้จักกับหินว่าจะมีหินชนิดใดบ้างเนี่ยเล่าคร่าวๆก่อนว่า รูปทรงของหินในปี 2022 นะคะจะเป็นรูปทรงใหญ่ๆเขาบอกเลยว่าจะต้องเป็นแบบว่า ชิ้นใหญ่เป็น large size นะคะเป็น big size กันเลยไปเดียวเขาถ้าเป็น stone เขาเรียก big stone เลยนะคะแล้วก็เป็น large size ซึ่งเป็นแบบชิ้นใหญ่อะนะคะ ชิ้นใหญ่นี้เข้าตาอาจารย์เลยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เราก็ถือว่าเราเป็นคนตัวโตเนาะตัวใหญ่ ก็เลยจะใส่หินชิ้นใหญ่อยู่แล้วอะไรแบบนี้แหละนะคะและก็ไปอ่านมานะคะนอกจากชิ้นใหญ่นะทุกเว็บไซต์เลยบอกเหมือนกันหมดเลยคือชิ้นใหญ่และ2ก็คือย้อนยุคไปถึงปี 70 นะคะย้อนยุคไปปี 70 เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปดูว่าในยุคปี 70 นั้นนะเขาใส่เครื่องประดับแบบไหนรูปทรงอะค่ะที่ออกแบบอะก็จะเป็นแบบนั้น ทีนี้นะคะนอกจากรูปทรงจะเป็นเหมือนย้อนยุคไปปี 70 นะเนาะเราเรียกแนววินเทจก็ได้นะคะหรือว่าก็คืออย่างเช่นต่างหูเนี่ยเขาบอกต่างหูเนี่ยให้มันเป็นเหมือน chandelier ก็เลยเหมือนมันเป็นระยะระยะไงเหมือนโคมไฟ chandelier นะคะเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นต่างหูก็ต้องใหญ่ระยะย้อยอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวต้องไป รื้อ กรุเครื่องประดับของตัวเองเลยแหละเข้าใจว่ามีเลยนะคะและก็ นอกจากชิ้นใหญ่แล้วนะคะนอกจากเป็นเทรนด์ยุค 70 แล้วเนี่ยนะคะระยะย้อยแล้วนะเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยจะเหมาะสำหรับสร้อยคอ สร้อยคอจะต้องเป็นแบบ choker นะคะซึ่งอาจารย์คนหนึ่งใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่า คอสั้นอยู่แล้วไงนะคะอ้วนอ่ะเพราะฉะนั้นคอสั้นจะไม่อยากใส่เป็น choker หรอกนะคะสำหรับใครที่คอระหงอยู่แล้วนะคะปี 2022 นี้เนี่ยใส่สร้อยเป็น choker ได้เลยนะคะ choker เป็นหินก็ได้นะคะที่ร้านเรามีออกแบบ choker มาเหมือนกันเนาะที่สามารถใส่เป็นสร้อยคอได้และใส่เป็นถอดออกมาเป็น2เส้นเป็นสร้อยข้อมือได้ด้วยอะไรแบบนี้แหละนะคะที่ทำกับหินเนี่ย ขอดูแบบก็ได้นะคะ มาถึงเทรนด์ของเรื่องหินนะคะหินสีและอัญมณีเนี่ยนะคะประจำปี 2022 ว่ามันจะมีชนิดใดกันบ้างนะคะอย่างแรกเนี่ยนะคะหลายๆเว็บไซต์เลยพูดกันถึงเรื่องสีค่ะสีของหินสีหรืออัญมณีที่จะเสริมดวงเนี่ยนะคะในปี 2022 ก็คือสีเหลืองและก็สีทองค่ะนะคะเขาบอกเลยว่าเป็น color เนี่ยจะต้องเป็น Yellow หรือว่า Gold Color นะคะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยนะคะทองคำได้นะเก็บไว้เป็นทองคำได้ แล้วก็อัญมณีที่เป็นสีเหลืองนะคะอย่างบุษราคำก็ได้นะคะหรือว่าเป็นเพชรสีเหลืองแต่อาจจะหายากหน่อยนะคะบุษราคำได้แล้วถ้าเป็นหินล่ะอย่างแรกที่นึกถึงได้เลยก็คือไหมทองนะคะจริงๆตระกูลไหมเนี่ยใส่ได้กับทุกคนอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าไหมทอง ปีนี้ ปี 2022 นี้ไหมทองจัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะนะคะจริงๆต้องบอกก่อนว่าไหมทองเนี่ยนะคะมันมีหลายเกรดมากเลยนะคะเกรดใส่สีหินแท้แต่ใส่สีก็มีให้มันสวยนะคะ ที่ร้านอาจารย์เนี่ยเราก็ยังมีหลายเกรดเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีเกรดที่ขายเดี่ยวๆเฉพาะแบบนี้ค่ะนะคะแอบบอกก่อนว่า เส้นนี้เนี่ยนะคะ ไม่ได้อยากจะบอกขายแต่ว่าแนะนำว่ามันเป็นเทรนด์หินปี 2022 แล้วก็ถ้าคุณสามารถมีสวมใส่ได้เอาเม็ดเล็กๆก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่เส้นนี้ที่อยากจะบอกก็คือเส้นนี้ที่ร้านอาจารย์ขายอยู่ 70,000 บาท เรามีเส้น 80,000 บาทก็มีนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเส้นละ 2,000 บาทก็มีเหมือนกันนะคะดังนั้นมันก็แล้วแต่เกรดของหินการหายากหาง่ายของหินเหมือนกันนะคะไหมทองเนี่ยนะคะมีคุณสมบัติที่ดีมากทุกคนรู้กันอยู่แล้วก็คือเป็นเรดาร์เรียกเงินเรียกทองนะคะทำให้เราไปข้างไหนไปติดต่อค้าขายอะไรก็ตามเนี่ยมันจะ นำพาดึงดูดการเงินการค้ามาให้กับเราได้นะคะเป็นหินที่เสริมความฟลุกทางด้านการเงินแต่เราต้องลงมือทำนะคะไม่ได้แปลว่าฟลุกอยู่ดีๆอยู่เฉยๆนอนอยู่บนเตียงแล้วคนจะเรียกให้ไปเอาเงินคนจะหาเงินมากองไว้ให้ไม่ใช่นะคะแต่เขาจะกระตุ้นให้เราทำมาหาเงินดีขึ้นแล้วก็กระตุ้นให้เราขยันขันแข็งนะคะแต่เหนืออื่นใดก็คือช่วยเราในการนำพาว่าไปทางไหนแล้วเราจะได้เงินเราจะได้ไม่ต้องเคว้งคว้างไปงมเข็มในมหาสมุทรอยู่นะคะว่าโอ้โหไปหาลูกค้า10แห่งลูกค้าอาจจะ say yes แค่แห่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยไหมทองก็จะช่วยเราในการที่จะดึงดูดเราให้ไปตรงทางนำพาทรัพย์สินมาให้กับเราดึงดูดผู้คนที่ถูกโฉลกกับเราอะนะคะแล้วเราก็จะได้ปิดดีลกับเขาง่ายเงินก็จะเข้ากระเป๋านะคะอย่างแรกเลยคือไหมทองนะคะและอย่างที่สองค่ะนะคะอยู่ในตระกูลสีเหลืองเหมือนกันนั่นก็คือซิทรินนะคะซิทรินอันนี้เนี่ย ไม่ได้ผ่านการเผาไฟนะคะถ้าเผาไฟเนี่ยซิทรินก็จะสีเข้มขึ้นและก็ซิทรินเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันที่ เขาจะเผามาจากอเมทิสสีม่วงอะค่ะเข้าไปเผาด้วยความร้อนจัดๆในอุณหภูมิที่ได้เนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นซิทรินได้เหมือนกันนะคะ ซิทรินเนี่ยเป็นหินแห่งเกียรติยศและเป็นหินแห่งการทูตนะคะเป็นนักการทูตเลยคือพูดจาอะไรแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จการเจรจาต่อรองสำเร็จด้วยดีนะคะเป็นหินแห่งเกียรติยศชื่อเสียงคนที่อย่างเช่นเขาจะลงสมัครรับเลือกตั้งอะไรเงี้ยเวลาที่เขาถามอาจารย์ว่าเขาควรจะใส่หินตัวไหนหรือเอาหินก้อนไหนไปวางไว้เสริมดวงอาจารย์ก็จะแนะนำซิทรินนะคะเอาเป็น จีโอซิทรินก็คือเป็นผลึกธรรมชาตินะคะเป็นโพรงอ่ะแล้วก็มีซิทรินสีเหลืองแล้วก็จะมีสีขาวๆอยู่เนี่ยเอาไปตั้งที่โต๊ะทำงานอันนั้นก็จะเสริมดวงได้นะคะเพราะฉะนั้นเทรนด์หินเสริมดวงปี 2022 ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือซิทรินนะคะต่อมาค่ะต่อมาเป็นเข้มขึ้นอีกนะคะต่อมาอันนี้ก็เป็นหินหายากชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะอันนี้ชื่อเอสโซไนท์เอสโซไนท์เนี่ยเป็นหินตระกูลเดียวกันกับการ์เน็ต เขามีชื่อเฉพาะของเขาว่าเอสโซไนท์นะคะเพราะฉะนั้นเอสโซไนท์เนี่ยส่วนใหญ่อาจารย์จะ ไม่ค่อยได้ขายเดี่ยวๆนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจริงๆหายากมากเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันเพิ่งจะมาหาง่ายขึ้นมาตอนที่อาจารย์ทำหินสามประสานนะคะสามประสานปลดหนี้ทวงหนี้พิทักษ์ทรัพย์นะคะนั่นแหละอันนี้เป็นหนึ่งในหินสามประสานค่ะที่มีคุณสมบัติในการพิทักษ์รักษาทรัพย์สินของเราให้อยู่คงทนถาวรอะไรที่เป็นของเรามันก็จะเป็นของเราไม่สูญหายไปไหนไม่มีใครมาเอาของเราไปได้อะไรแบบนี้แหละนะคะเขามันเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะนี่เลยชื่อเอสโซไนท์ค่ะเป็นสีส้มอมน้ำตาลนะคะสี ต่อมาค่ะ มูนสโตนค่ะหินพระจันทร์นะคะจริงๆอันนี้เป็นหินแห่งความรัก แล้วก็เป็น sex appeal ก็คือว่าเสริมในเรื่องเสน่ห์ดึงดูดทางเพศนั่นเองนะคะ มูนสโตนเนี่ยไม่ได้เสริมแต่เสน่ห์ดึงดูดทางเพศอย่างเดียวนะหินพระจันทร์เนี่ยค่ะทำให้จิตใจเราเย็นลงเรารักตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วมันจะเผยเสน่ห์จากภายในของเราออกมานะคะใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเสน่ห์รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่รักใคร่ปรารถนาของใครเลยหรือว่าแม้กระทั่งเจ้านายก็ไม่เมตตาไม่รักฉันเลยเนี่ยนะคะมูนสโตนจะช่วยได้แต่นิดนึงนะคะสำหรับคนที่แต่งงานมีคู่อยู่แล้วไม่แนะนำให้ใส่มูนสโตนเต็มเส้นอย่างนี้นะคะให้ร้อยรวมกับหินชนิดอื่นเอาไปร้อยรวมกับ rose quartz rhodochrosite rhodonite ร้อยรวมกับหินชนิดไหนก็ได้นะคะจะดีกว่า ไม่อย่างนั้นถ้าใส่เดี่ยวๆอย่างนี้เลยเนี่ยนะคะ มันจะดึงดูดทางเพศมากเกินไป มันจะทำให้เรา ซึ่งมีคู่อยู่แล้วจะมีคนอื่นเข้ามาทำให้ไขว้เขวหวั่นไหวได้อีกนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นลองใจเราไปว่าเราเนี่ยจะผ่านเรื่องกิเลสตัณหากามารมณ์ไปได้ไหมไม่จำเป็นไม่ต้องลองนะคะเอาไปผสมกับหินชนิดอื่นดีกว่าแต่ถ้าไม่มีคู่ แล้วอยากมีคู่ มูนสโตนเดี่ยวๆไปเลยค่ะนะคะจะได้มีคู่หัวกระไดบ้านไม่แห้งนะคะ และชนิดสุดท้ายค่ะนะคะ นี่เลยนะคะหยกค่ะนะคะจริงๆแล้วนะคะเป็นตระกูลหินสีเขียวได้หมดเลยแต่ว่าจะต้องเป็นสีเขียวที่อยู่ในโทนที่จะแบบว่า เสริมในปี 2022 เนี่ยนะคะอาจารย์ก็เลยเลือกหยกมานะคะจริงๆหยกได้มาลาไคต์ได้แล้วก็ไดออกไซด์ที่เราเรียกว่ามรกตไซบีเรียก็ดีมากเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าหาไม่ได้อันพวกนี้มันจะเป็นหินอีกเกรดหนึ่งอีกระดับหนึ่งอะนะคะถ้าหาไม่ได้เอาแบบว่าหาง่ายๆก็จะเป็น green aventurine ก็ได้นะคะคือจริงๆที่ร้านอาจารย์มีหมดอะนะคะแต่ว่า คลื่นพลังของหินน่ะ มันไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ยถ้า green aventurine กับหยกเนี่ยหยกมีพลังเหนือกว่าเยอะนะคะแล้วที่ร้านอาจารย์นะคะจะเป็นหยกแท้พลังพิเศษมีความเย็นลึกมากทีเดียวนะคะต้องบอกก่อนว่าเราเพิ่งขาย หินที่เป็นหยกเนี่ยนะคะเราเพิ่งขายหยก ในปี 2021 นี้เองนะคะปลายปี 2021 นี้เองทั้งที่เราเปิดธุรกิจหินเนี่ยนะคะมาเกือบ 20 ปีแล้วเราเพิ่งจะขายหยกเพราะว่าหยกอันเนี้ยเป็นหยกที่เรามั่นใจว่าเป็นหยกแท้และไม่ได้บดอัดขึ้นรูปใหม่นะคะถ้าเป็นส่วนใหญ่ค่ะเวลาเป็นเม็ดหยกจะมีการบดอัดขึ้นรูปใหม่แล้วก็มันก็เลยผสมด้วยวัสดุอื่นๆเพื่อที่จะขึ้นรูปเกาะตัวกันนะคะเพราะว่า ถ้าเป็นหยกแท้ๆแบบเจียมาแล้วแล้วเป็นหยกแบบอายุเยอะหยกที่มี เกรดดีเนี่ยนะคะ เม็ดเดียวถ้าปลายเล็บเนี่ยก็เป็นหมื่นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหยกที่เอามาทำเป็นเม็ดเม็ดร้อยเป็นสร้อยข้อมือเนี่ยนะคะของที่ร้านเนี่ยเราเรียกหยกแท้พลังพิเศษนะคะจริงๆหยกเนี่ยมีคุณสมบัติในการเสริมโชคลาภอยู่แล้วแล้วก็เสริมอายุยืนสุขภาพแข็งแรงนะคะรวมไปถึงไอ้ความเย็นของหยกเนี่ยมันจะดูดพิษความร้อนอะไรต่างๆออกมาช่วยให้เรา หลับสบายช่วยให้เรามีการเจรจาพูดคุยต่อรองที่ดีได้ด้วยนะคะค้าขายอะไรก็เสริมด้วยหยกนี่แหละจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ถ้าไม่มีหยกอยากได้เป็นมรกตไซบีเรียหรือว่ามีอยู่แล้วนะคะมรกตไซบีเรียคือไดออกไซด์หรือจะใส่มรกตเลยก็ได้สำหรับใครที่มีแหวนมรกตอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็จะเสริมในเรื่องให้พูดแล้วรวย คือพูดแล้วเนี่ยมีคนโอเคตกลงควักเงินออกจากกระเป๋าเขาได้เลย จะทำให้เวลาเราพูดแล้วคนเชื่อมั่นเชื่อถือเราอะนะคะ จากคนที่คนรู้สึกไม่เป็นโลเป็นภัย แล้วเวลาเราพูดอะไรขายอะไรคนก็จะรู้สึกว่า จะจริงเหรอ หรืออยู่ๆเนี่ยเราไปขายประกันเขาหลัก10 ล้านประกันเงินฝากอย่างเงี้ยนะคะ เราโนเนมอ่ะเขาจะเชื่อถือเราหรือเนี่ยนะคะ ก็ไดออกไซด์หรือมรกตไซบีเรียเนี่ยจะช่วยได้หยกก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าอยากจะใส่เป็นมรกตแท้ๆเลยก็ได้นะคะ เอาละค่ะสรุปนะคะ เทรนด์หินเสริมดวงปี 2022 นะคะ มีหินอยู่ 5 ชนิดที่อยากจะแนะนำนะคะ 1 เลยก็คือไหมทองนะคะ 2 ค่ะซิทริน นะคะ 2 ซิทรินนะคะ 3 เลยก็คือเอสโซไนต์ 4 มูนสโตนค่ะ แล้วก็ 5 คือหยกนะคะ ไหมทองซิทริน เอสโซไนต์ มูนสโตน และก็หยกนะคะ สามารถร้อยรวมกันในเส้นเดียวได้ด้วยค่ะ นะคะ เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ